โอเคนะครับผม นี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะสำหรับ ร้านพูนสุขการเกษตรของเรานะครับผมที่เราลองเพิ่มเติมโดยที่เราไม่ได้ส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะครับผมตัวนี้เราเพิ่มการตรวจสอบมาอีกก็คือโดยการที่เรารัน เรือทิ้งไว้อย่างนี้ยาวขึ้นนะครับผมเพื่อเช็คว่าซีลปั๊มน้ำเนี่ย รั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับผมอย่างตัวนี้นะหมายเลข306นะครับผมตัวนี้นะเราก็จะเช็ค อีกรอบนะครับผมก่อน หลังจากที่เราส่งคลิปทดสอบให้ลูกค้าแล้วเพื่อตรวจสอบ เพื่อเช็คความมั่นใจอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่า ไม่มีน้ำรั่วซึมนะถ้าซีลรั่วนะครับผม น้ำจะหยดลงเลยนะครับผมอันนี้ไม่มีน้ำนะ ตัวนี้ทางร้านเราจะตรวจสอบให้อย่างดีนะก่อนจัดส่งโอเคเรือลำนี้สมบูรณ์นะครับผมพร้อมจัดส่งนะ ตัวนี้2จังหวะ เราก็จะทำการทดสอบทุกรุ่นนะฮะที่ออกจากทางร้านเรานะนี่หมายเลข306ครับผมสินค้าสมบูรณ์พร้อมจัดส่งครับ